ไอ้นี่มันรูดแล้วโอ้ย
หัวแม่ปินก็จะลูดแล้วพี่ตูน
พร้อมยัง พร้อมแล้วเนาะ
เฮ้ยโตซิปโตอยู่ไหนโตอยู่ไหน
อ่ะเร็ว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 ลงละ
โอ้โห ทุ่มเทเว้ย
เอานี่ ดาวไป
อะไรคะ
ไป ไปเต้นให้ดูหน่อย
เต้นไม่เป็นคน
เร็ว เร็วลุกมา มาไอ้ด้านนั้นกลุ่มมาเลยมานี่ลุกมานี่ไอ้เพิ่งไอ้มิ้นมานี่ลุกมาอ่าเต้น
โอ้ท่าท่าโอเคนะตูนน่ะท่าเนี่ย
เร็ว
หนูทาเต้นแบบ
อันนั้นมันตุ๊กตาอย่างน่ะ ไอ้ดาวเธอดูไอ้ตูนมันเต้นเป็นเม็กซิกันเลยเนี่ย ดูดิอ้อ
ยังพี่
อ้อดูดิ
เขาเขาเกิดมาเพื่อการนี้
อย่าบอกพ่อหนูนะ
โอ้ยท่าเจ๋งนะตูนเนี่ย
ตูนนะเต้นไม่ออกถ้าเจอแต่ เอาขอขอหน้า ขอ ขอหน้าเซ็กซี่หน่อย ขอหน้าเซ็กซี่หน่อย ลืมปากเลยเอาโหมดแม่ชี เอาโหมดโหมดไปสีลุงมนหน่อยดิโหมดไปสีลุงมนหน่อย
ไม่ต้องไปมานี่กล้องมันหลุด
เออ
เนี่ย
ฮะ
MV เตงไม่ต้องหาแดนเซอร์เลยเนี่ย สุดยอดเลยเนี่ย ตูนเนี่ย
พอคราวที่แล้วอ่ะ ยอดวิวก็หาย
พี่เกดไปเต้นกับพี่ตูนสิ ซื้อยามาให้แล้ว
ซื้อยาไว้
ขอบคุณค่ะ
มีแบงค์ห้าร้อยไหม มีแบงค์มีแบงค์ย่อยเปล่า
เอาแล้วแล้วจะควักแล้วไอ้ตุนทุ่มเทหน่อยแล้ว ควักแล้ว ควักแล้ว ควักแล้วแล้ว
เปิดบนเปิดล่างเนี่ยเปิดบนเปิดล่างฮะ
หนูเห็นไม่แต่แบงค์พันนะพี่ตูน
อะไรก็ได้ยกเว้นอันนี้ หนูไม่ถนัดดูด หนูถนัดดมค่ะ โอ้ยหัวบอกอย่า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 
เสียบเลยเสียบเลย
เออ
โอ้ยเตงถ้ารับแบงค์ไม่ได้เรื่องเลย
ไอ้ยอด
ต้องเต้นมารับแบงค์หน่อยดิ
เอาคืนไปก่อนเต้นรับแบงค์ไว้ยเต้นรับแบงค์
รีบลุกแล้ว ลงไปแล้ว นมหนูนี่เรียบร้อยละ
แล้วพันหนึ่งนะ โอ้โหตุน
อ๋อจัดหน่อยจัดหน่อยพันหนึ่งเนี่ยเอาพันหนึ่งอะเอาเถอะ
เอ อ
เดี๋ยว ใส่ถ่านหน่อย เติมน้ำมันเติมน้ำมัน
น้ำมันหน่อยเติมน้ำมันหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอลบกล้องหน่อย
เฮ้ยพี่ตูนถ้ากินมันต้องกินแล้วก็แบบ
อ่าเปลือง เปลืองเชื้อเปลืองที่ไหนอะ
เทเข้าร่องเลยอะ
พี่ตูนต้องเฮให้มันลงล่องอกสักนิดนึง
เทลงร่อง
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวตังเปียกต้องเขย่าอะไร นี่ได้ค่าตัวไม่ได้ทำไฟไอ้เนี่ย อะเดี๋ยวให้ร้อยหนึ่ง
โอ้โห
ทุกคนเป็นพยาน
คนละร้อยหรือว่าสองคนเมียได้ได้ได้ร้อยเดียว
ตุนเอาท่าแบบฮาวายหน่อยดิมันกระชาก
ยังไงคะ
เต้นแบบฮาวายอะสายตูดกระปิ้งกระปิ้งอะ เออฮาวายอะ
เหลือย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 
เออ นั่นน่ะ
เออไอ้ไอ้ห่าขนาดผู้เฒ่ายังไม่มีใครสนใจเลยเฮ้ย ดูหน่อย
เขาดู
ดูหน่อย
เบื่อแล้ว
ตั้งอยู่ครับ
ลุงเอถ่ายรูปแล้วลุงเอไม่จ่ายตังค์นะ
เออ ดูหน่อย เออ
มานี่ค่ะทางนี้ค่ะปะขา
ฮะ
ปะขามาทางนี้แล้วค่ะ ลุงเอถ่ายรูปนี่ลุงเอได้เสียงกระติก
อ้าว ใครมีอะไรนำเหนอเพราะแบงค์พร้อมปิว
อ่าใครมีอะไรนั่งเหนือแบงค์พบฟิว
มาแล้วมาแล้ว
อะไรแบงค์พร้อมปิว
ฮะ
มีแต่แบงค์พันน่ะ
เนี่ย แบงค์พัน
โอ้โห
แบงค์พันด้วยอะแบงค์พัน
วันนี้ไม่มีเศษด้วย
เออ เอาละเว้ยเฮ้ยลุงมนมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
เอาแล้วเว้ยแยมไปแล้วเว้ย
มาแล้วเว้ยโอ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 ้ยลูดลูดหน่อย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 
โอ้
ยัดยัดไม่เอาปีที่แล้วนะคะ เต้นแทบตายได้เท่าพี่พิมพ์ปรบมือเลยอะพี่พิมพ์ปรบมือได้เท่าหนูเลย
กีฬาคนใหม่มา
เออ มาแล้วเว้ย เออ สู้หน่อย
เฮ้ยเดี๋ยว
ไอออง
ไอ้อ้วนเอ็งกำกับท่าหน่อยวะ กูว่าถ้าท่านี้ไม่คุ้มตังค์กูเลย
เออ นี่ เอวลอยเว้ย เอวลอย เด็กเขาเอวลอย
หมวดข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 มวด
ข้างบนก็ไม่สวยนะ
ขมวดแล้วก็
เอวลอยค่ะ เอวลอยเอวหน่อยเอวหน่อยเอ้ย
เออ เอวลอยมานี่แล้ว เออแล้ว เออ
เมียงูชัด
มาตรงนี้มาตรงนี้ใกล้ๆแล้ว เอ๊ะตรงนี้ตรงนี้ใกล้
เออ นี่เด็กเขาเด็กเขาไอ้ออง
มึงกำกับท่าหน่อยดิ มาท่านี้กูขาดทุน
ออกมาเต้นมาจ้าง
ๆ ไม่ได้นะ ต้องให้มากค่ากว่าหนูนะนาย
เออ
อืม
ตามดิกำกับดิกำกับท่าดิ
ยังไงนะ เออ
อ่ะ
ตูนสอนหน่อยแล้ว
กำกับท่ากำกับท่า
อองกว่าพี่จะได้พันหนึ่งที่หลายท่าเลยนะอองหันหลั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 งหน่อยใส่ก้น
เออ โชว์โชว์ตูดหน่อยเออนั่นน่ะ
หันหลังหันหลังใส่ก้น
เฮ้ยมันต้องท่านี้ท่านี้
เออนั่นแหละ
จิมมี่ต้องการพัน
อ่า
เออ
จิมมี่เอา
เมาเดี๋ยวลมเดี๋ยวมันล้มวงเนี่ย เฮ้ย
ไม่มีหน้าอกเอามาทำอะไร
เฮ้ยขายยาเกาเว้ย เร็ว
เน่พี่สอน
อ่ะ
เฮ้ย ยังไม่เป็นที่พอใจ ต้องมาต้องมาต้นท่าแบบ
สอนไปก่อนแล้วแล้ว
อ่ะอ่ะสอนไป
เหนื่อยไหม
อ่า
เอาแบบแบ็คพิงอะแบ็คพิงอะเพิ่งเพิ่งสอนแบ็คพิงหน่อยเร็ว มีนมีนสอนแบ็คพิงหน่อยเร็วมีนมีนเร็ว อ่ะใครก็ได้มา อ่ะใครเต้นแบ็คพิงได้มา มาสอนป้าหน่อยเลย
อ่ะเฮ้ย หอบแล้วหอบเฮ้ย สนใจหน่อย เอ้ย ผู้ชายนี่
เดี๋ยวป้าสอน
คิดไม่ลูกบอล
เต้นอ๋อ นายคะเขาเต้นได้ท่าเดียวค่ะ
เฮ้ย มันไม่ได้ มันมันต้องแตกต่างหน่อย พันหนึ่งไม่ใช่เงินน้อยๆเอ้ย
อองบอกหนูขอร้อยเดียวพอ
หมดร้อยหนึ่ง
มีต่อราคาเลยนะ
แล้วแล้ว
ขอร้อยเดียวค่ะ ขอร้อยเดียวค่ะ
จริงเหรอ เอาแค่ร้อยเดียวเหรอ
เฮ้ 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 เฮ้เฮ้เอาเอ้ยอยากได้พันหนึ่งเหรอพี่สอน
เอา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  ไม่มีเหรอ
ออกออก step หน่อย
ไม่มีเลย
ออก step หน่อย ไอ้นี่มันท่ารำวง เออ ออก step หน่อย ไม่รอดไว้ยกูดูทรงแล้วไม่รอด
เออ ดูพี่ตูนก็นั่น
เออ
เดี๋ยวหนูมัดก่อนหนูมัดก่อน
เออ
เออ หิวข้าวขาหมูใช่ไหมเลย
นายคะ
ฮะ
นายดูสักมวนตีนายจะได้มีจินตนาการนะ มันจะมองดูเป็นไข่ยีราฟขึ้นมาทันทีเลย
นี่ เออ ไปอองดูดูพี่ตูนนั่น
เออ
เออ น่ะทำท่าไปเออมา
เฮ้ย หยิบกระเป๋าแล้วนะเว้ยเฮ้ย
เออแล้ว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 
เอาไปเช็ค
เอาไปเช็คให้หน่อยหน่อย
อองมันต้องมี sex appeal นิดนึงออง appeal อะ sex appeal อะทำท่าอย่างเงี้ย
เอาให้นายเลยเออ
เย้มเขยอนิดนึงนิดนึงมอง
ให้นายเลย
ต้มเลย
ตามองตา ส่งตาหวานหวานๆเยิ้ม
ต้น
ไม่ใช่อะไรล่ะๆทำงี้ดูทำตาทำหน้าอย่างงี้
แล้วส้มเต้น
เออทำท่าอย่างงี้ เป็นไงคะ เป็นไงคะ มองตา สบตา
เออ
ยิ้ม หวานหวานๆ
เฮ้ย
เชิดหน้านิดนึง
สรุปนี่กูมาดูโรงเรียนสอนเต้นเหรอ
ก้มหน้าหน่อย
เนี่ยเต้นเก่งครับข้างหลังครับ ส้มครับ
ส้มมาเนี่ย
แล้วๆเดี๋ยวเอาทีละคนจ่ายตังค์ก่อน
นายคะ หนูว่าดาวไหมคะ
ไอ้ดาวมันเตี้ยเกินอ่ะ
แทนไปแทนได้ไหมคะ
ไอ้ดาวนี่ มาเช้าโผล่มันเอาไปหมื่นแล้ว
อ่า เร็ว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 
แล้วจ่ายตังค์ดิ
โอนให้ยังห้าพันอ่ะ
จ่ายตังค์ให้อองก่อนไอ้ไอ้ตูนสอนให้อองเต้นเต้นมารับตังค์เต้นมา อย่าไปให้ง่าย ๆ บอกว่าให้มันเต้นมารับ
ฮะ
ให้มันเต้นมารับ
เฮ้ยเอาเอาคืนมาก่อน เอาคืนมาก่อน เอาคืนมาก่อน เอาคืนมาก่อนเอาเต้นมารับ ไปเต้นจากนู่นมารับ
เออไปตูนสอนเต้นไงท่าเต้นมารับ
เต้น ลงจากหาด ลงจากหาด มาลงจากหาด ลงจากหาด ลงไปดิยืนมันลงไปอีก ลงไปอีก เออ เฮ้ย ยังไม่เกี่ยวเดี๋ยวก่อน ยังไม่เกี่ยว ไปนู่นหาดหาดขึ้นมาอ๋อ
เต้นไอ้ต้นให้บอกให้มันเต้นเซ็กซี่หน่อยดิ
อ๋อ
แม่งเต้นเป็นไอ้
โอ้โหแม่ง
เขาเต้นไม่ทัน
เหมือนแมงกะพรุนขึ้นจากทะเลอะ
เต้นเป็นจิงโจ้มาเลยอะ อ่ะสอนมันเต้นยังไง
มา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 
แม่งเต้นเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มัน
แก้วหน้าม้ามาเลยไอ้อองเอ้ย
ไม่เอาตังค์เว้ย จะเต้นอย่างเดียวแล้วเว้ยอะ
อ่ะกินนี่ก่อนกินนี่ก่อนเอาไป
ไอ้ดิวเข้าคิวแล้ว
รางวัล
เราต้องมีแบบนี้มีแบงค์ร้อยกับแบงค์พัน จะเต้นเอาแบงค์ไหน
เดี๋ยว
เหมือนปีใหม่อะแจกปีใหม่
เอาใหม่ เอาใหม่ทำท่านี้
เอ้า แล้วไอ้พวกที่รับแล้วเต้นอยู่ก่อนอ่ะคนใหม่เข้ามา
อองออนเอาบอกอองอองเอา
อ่ะใครอยากได้หนึ่งพันมาทางนี้ค่ะ
ออง โอ้ไอ้นิวใส่เสื้อออกไปเลยอองเอาเน็บตรงเอวฮั่นไอออง
ไอ้ห่า
เอาใส่ตรงเสื้อเดี๋ยวมันหาย
กูว่าเดี๋ยวเทศกิจมาเก็บแน่เลยพวกเนี้ย
มาแล้วครับพึ่งกันเทปครับ
โดนนะ
มัน
ทำได้
เอ้ย มาทีละคน จ่ายไม่ทัน เดี๋ยว เออ ทีละคนสิวะ
อะไรแล้วนิวเร็ว
เออ
ส่งเข้าประกวดเร็ว
อ่ะ
อ่ะ อ่ะ มา
ไอ้นิวมาใส่เสื้อ ไอ้นิวมันจะมาต่อยมวยหรือมันจะมาเต้นนะมันใส่เสื้อนั่นน่ะ
แก้มาได้ค่ะ
ฮะ
มันแก้มาได้
ทำไมอ่ะ
มันโนบายอยู่
แรงๆ ไอ้นี่เต้นอะไรวะ
พึ่งเลยนะพึ่ง
เออ
เดี๋ยวเขาเขา
เลยนะวันนี้เซจะโชว์สเต็ปรถแห่ฮื้อ
เขาต้องสเต็ปก่อน
เดี๋ยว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 เอาเซฟคนเดียวก่อนเซฟคนเดียวก่อน
โอ้ยเซฟสู้
เออ
นังเซฟสู้สู้
เออ
เฮ้ย ขอน้ำมันเครื่องให้เซฟหน่อยดิ
เพราะว่านมลูกหมดแล้ว ลูกหมดแล้ว
ต้องต้องแบบเลเวลหนึ่งก่อน
เอา
เอออะเข้า step เข้า step ดีๆอะ
เลเวลหนึ่ง
เอ้ยอย่าตั้งใจถ่ายอะ
ไอ้อะอย่าเก็บ อย่าเก็บไว้ให้ลูกดูตอนโตนะอายใช่ไหม
เลเวลสามมาละ
เลเวลสาม
เออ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 ไอ้ยคนนี้มีหลักการเว้ย
เลเวลสี่
อันนี้นายพูดถึงนะ
เหนื่อยก็
อะเอ้าไล่สองคนไปไหนอะ รับตังค์แล้วหาย เฮ้ย ลงก่อน
เดี๋ยวดูอันนี้ก่อน เดี๋ยวเอาคนนี้ก่อน เดี๋ยวขอดูหน่อยดิคนนี้เขามีหลักการ
นี่
เออ
inner inner มา inner
เอ อเออ
เออ
เอ่อว่าที่พิธีกรใหม่หนูค่ะ
เออ
หมด หมดละหมดไม่เหลือ ไม่เหลืออะไรละ
อุตส่าห์จะให้แม่ยกหลงซะหน่อย สายหน่อยร่อนเอวหน่อย
มันเต้นไม่อายเมีย
เสียบเสียบหน้าอกหน่อย เสียบหน้าอกหน่อย
เสียบหน้าอกก่อนเสียบหน้าอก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 
เสียบหน้าอกหน่อย เอ
เสียบหน้าอกเสียบหน้าอก
อเสียบหน้าอกหน่อย
เสียบหน้าอก
อ๋อครับ
ครับห้า
อะ
เสียบหน้าอก
อะอะอะ
เอ้า
ว่าปลาดาวไม่มาแล้วไหล
ไล่พวกได้ตังค์แล้วไปไหนวะ
มียกขาไหมเนี่ย มียกขาไหมยกขาหลังมีไหม
ยกอะไรยังไง
ท่าบริหารสะโพก
อ้าวเพลงคนต่อไป
อะ คนละเพลง
น้องนิวเข้ามา น้องนิวเข้ามา
อ้าว
ได้แล้วเว้ย
อ้าว
ไปเร็ว
อันนี้เขามาแก้รับไปก่อน
ครับพี่ปีมาแล้วครับ
โอ้
น้องเนียวลุย
เฮ้ยเฮ้ยแย่งซีนเมียเว้ย
โอ้ยมาแล้วครับพี่ปีเอาจริงครับเฮ้ยเออเออ
ตัวอะไรวะ
อ่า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 ดูดูดูเต้นให้เขาเพลงนะเว้ย
ปีบอกไม่ยอม
เออเออ
เอ้ย
เออ
ยังไม่นวลยังไม่นวลยังไม่นวล เองเออ หาท่าดีๆหน่อยนะ
แม่งเป็นไอ้นี่เลยเลยลำไอ้นี่เลยอะ
ฮะ แหมแมงกะพรุนโดนไฟ
ใส่ใส่จีจริงอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนิวอันนี้ข้าวเมื่อคืนปะเนี่ย
เออหาจีจริงมันใส่หน่อยดิ
ตั้งแต่อยู่กันมาไม่เคยเห็นเต้น
นี่ต้องดูดูความผิว
ฮะ ไอ้ปีขอขอเด็ดเด็ดเด็ดหน่อย เหมือนเองโดนไฟดูดเลยตอนเนี้ย เอาเด็ดเด็ดหน่อยเอาเด็ดเด็ดหน่อยเด็ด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 หน่อย มันต้องมีมันต้องมี step เว้ย เออ เออ
อ่า
เออ เออ
เอาครับจริงที่หนึ่งครับที่หนึ่ง โชว์เอวตัวโชว์เอวตัว รอบแชมเปี้ยนชิพครับ ฝ่ายชายกับฝ่ายหญิงครับ
จ่ายไหมจ่ายไหม
รอบจริงรอบจริง
จ่ายไหมจ่ายไหม
เดี๋ยวขอดูก่อน ดูขอพิจารณาก่อน
เฮ้ย หมอบอกว่าเดี๋ยวพิจารณาก่อน
พี่ตูนต้องให้มันเต้นเอง ไม่ เดี๋ยวตอนนี้ดิ พี่อยากได้ท่านี้ก่อน
เนอะ
ไม่ต้องยกขายกขาขึ้นมาตรงนี้ด้วยโชว์ขาอ่อนโชว์ขาอ่อนนิดนึง
เออ
เฮ้ยป้าป้าเกรงใจเมียเขานิดนึง
เออ
อะฮะฮะฮะเจ้าสาวเจ้าสาวเจ้าสาว
นี่นะหัว หัวมันเต้นได้เมียมันเอาตังค์ไปหมด มันไม่ได้ตังค์หรอก
พอยังคะพอยังคะ
ธุรกิจครอบครัวค่ะ
ฮะ
ท่านี้อะ
ไปสอนท่านี้มันเดี๋ยวมันได้ลูกอีกคนหรอกเฮ้ย
มาอย่างนี้สิอย่างนี้
เฮ้ย
ไม่ได้เก่งเว้ยเฮ้ย
เออเว้ย
เต้นดีกับพี่ตูนอีกนะตอนเนี้ย
โอเค
อ่ะ
ไม่ก็ปกติ
อ่ะ
ปกติเราไม่เต้นท่านี้ ปกติเราเต้นท่านี้
แล้วใครอีก
ใช่ป่ะ
นิวจะเต้นก็เต้นนิวจะเข้ามาก็เข้ามาเลย
เราจะไปท่านี้ได้ไงอะ
ไป
เพื่อนนมลูกเพื่อนเราเลยเพื่อค่านมลูก
เพื่อค่านมลูก
อะอย่างเนี้ย
เฮ้ย
เต้นรำ
เฮ้ย ไปโรงแรมหมดเลยไป
เต้นรำอะไรอ่ะ ดูดิอ่ะขอดูหน่อยดูหน่อย ดูหน่อยขอดูหน่อยละอ่ะ
เอาพี่ตูนช่วยหน่อย
โทษโทษโทษ
เฮ้ยดู
เอาเพลงม่วนๆไก่นะ
ดูเขาหน่อยอย่าเพิ่งหอยวาน
เอามาช่วยหนูสิ เดี๋ยวพี่สอนให้ เออเนี่ย เนี่ยตามดิตามดิตามดิตอนหน้าตอนหน้าผัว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 ขยับมาหน่อยขยับมาหน่อยเออ แหละนั่นแหละ
อะไรเนี่ย
แล้วทำนี้ทำนี้
อะไรของมันเนี่ย
เอาเล่นเล่นนี้แล้ว
ฮะทำอะไรวะ
โชว์ไงคะโชว์เลยโชว์
เต้นไม่เป็น
ไม่เป็นจะได้ตังค์ได้ไง
นายคะ
แบ่งคนละห้าร้อยเลย
นายคะคนละห้าร้อยกลับไปเป็นบุฟเฟ่ต์ไหมคะ
อืม
ฮะ
ยังไม่พอ ยังไม่พอเมื่อกี้ยังไม่ผ่านเลยนะ
ไม่ไม่พออีกเหรอ
ขอห้าร้อย
อะไรวะ ไอ้ปี เอาแบงค์ให้เมียก่อน
เอ้า
เอาแบงค์ให้เมียก่อน อะ
ไม่เอาไม่เอาเขาแบ่งกันเงิน
อ้าวไม่เอา
มัน
เงินปี
เขาจะใช้ความ
จะเอาอะไร
มันไม่ยุ่ง
สามารถของตัวเขาเอง
มันจะเอาอะไร
เออเออ
ค่ะ
เออ
ดู ดูหน้ามันดูหน้ามัน
เขาเขาแบ่ง
เอามาเอามา
เอาหมดขวด
กระเป๋ากัน
เอา
หมดขวด
เห็นไหม
เอาเอา
นี่ไง
โอ้ยเปลืองกว่ามันจะเต้นได้ไม่หมดเป็นโหลอะ
นี่ไง สู้ๆ
แล้วมันกินเป็นกันอะ
เอาเลยเว้ย
เอามาให้พี่สอนอีกแล้วเหรอ
อะอะเนี่ยได
คือคืนนี้ เดี๋ยวคืนนี้แล้วพี่ไม่มีใครพี่ก็จะค้างนะน้องนะ
อะก็อย่าเต้นเขาเองเขาต้องการยืนด้วยลำแข้งตัวเขาเอง เออ
ยกยกกระโปรงหน่อยยกกระโปรงมีเลยชูขาชูขาเจ๊ขานิดนึง
เฮ้ยมึงเอาช่วยเอาปอบหยิบตัวหลังออก ช่วยช่วยเอาปอบหยิบตัวหลังออกดิ
อะอันนี้คิดซะว่าอยู่ RCA นะคะโอ้ยหนูเต้นที่นี่ที่แรกเลยนะคะเนี่ย
เป็นยังได้เก็บกาตรงแหละคนร้อยคนร้อยคนร้อยแต่คุณกะ
ฮะ
เออเอาเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อย
โอ้ยืนดูกันเต็มเลย ดูดิ
ฮะ
ขอเซ็กซี่หน่อยตุน
ยืนดูกันเต็มเลย
ขอเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยเออ
หนึ่งสองสามใส่ตูด
นั่นน่ะ
อ้าวหนูยังไม่
ไปไอ้นิวไปกินต่ออีกสามขวดไหม
ไม่เอาถอดได้กันหนาวออกมัน
อะให้ให้โอกาสเขาหน่อย ให้โอกาสเขาหน่อย
เร็วเร็วเร็ว มันมันไม่ได้ใส่บาร์
แล้วไง
อ่าใช้ท่าไปใช้ท่าไปตูนไป
แล้วคืออะไร ไม่
อ่าเต้นแบบไอ้นี่อโลฮาอโลฮาด้วย
อ๋อ
อ่าอโลฮา
อะโลห้าอะโลห้าเดี๋ยวนะ
อโลฮาอ่าไปเออ นั่นน่ะสายตูด
หมุนหมุนหมุนสะโพก
เออเอาตูดหมุนไป
มันจะอ้วกแล้วเมื่อกี้
ถ้าอ้วกก็เอาหลังพี่ตูนนั่นน่ะ เอาหมุนตูดหมุนตูดอโลฮา
หมุนหมุนหมุนใส่สะโพกควง
หมุนตะโพก เออนั่นแหละ
ควงควงหน่อยควงหน่อย
เอออย่างนั้นแหละ
ใครที่ได้ไฟกรุณาจ่ายตรงคนสายไฟสองคนด้วยนะ
ควงหน่อยนะคะ
ข้อมือจะอักเสบอยู่แล้วนะ
กล้าไฟเด้อสู
ยังไง
เอาเอาอีกนิดนึงเอาลงอีกนิดนึงค่ะ
เดี๋ยว ยังไม่ได้
อ่ายังไม่ได้
ยังไม่ได้
ตูดยังไม่ไปเลย
ยังไม่ไป
ยังแข็งอยู่เลย ไอ้ตูนไป
เมากัน
อ่ะเราหมุนตูดหน่อย
หมุนตูดนี่พี่จะสอนควง
เออควงตูด
สมมุติตอนนี้เป็น
เอาว่า
เออนั่นน่ะ
สมมติอันนี้ตัวเป็นควย
ถ้าเปิดเป็นโบแดงแสลงใจมันอาจจะเต้นได้วะ
นี่นิวสมมติตรงนี้เป็นควยนะมั้ง
แล้วแล้วเปลี่ยนเพลง
เออ นั่นน่ะ หมุนตูดเข้าไป
กุ้งเต้นหรือเปล่า
เต้นก็เอากะ
ใช่กุ้งเต้นไหมไม่ใช่เหรอหมึกย่างหมึกย่าง
รอกุ้งเต้นอยู่เหรอเออ นั่นน่ะ หมุนตูดหน่อย
อันนี้ไม่หมุนแล้ว
หมุนดิ
หมุนนะหนึ่งสองสาม
เออเต้นอโลฮาอโลฮาอโลฮาเออ นั่นน่ะ
ทำได้ยัง ยัง นิวนิวต้องมี sex appeal นิดนึงนะนิวพี่สอนมาหลายคนแล้วเนี่ย
อ่ะหมุนหมุนอ่ะหมุนตูด
หมุนตุดโอ๊ยหนูเริ่มเมื่อยแล้ว
ข้อเริ่มเสื่อมไม่รู้ว่า
เดี๋ยว กลับไปหนูขอเบิกน้ำมันดำด้วยนะคะ
ให้ยืมเข่าให้ยืมเข่าให้ยืมเข่า
อันท่านี้หนูสวยแล้วใช่ไหมคะ
เออ เออ
หนูต้องทำหน้านี้ด้วย
ได้ละ
ว่าสวยทุกทีก็สวยอ่ะ
เอาข้างหลังอย่าเพิ่งหลับกันสิคะ อ่ะ
พี่เครียดตลกไปละ
อะไรวะ
นิว พี่บอกให้ถอดเสื้อ
เออ ไม่ได้เดี๋ยวเห็นนม
เออ ไม่ได้เดี๋ยว กุ้งเต้นป่ะ กุ้งเต้นป่ะ ดูดิ น่ะน่ะน่ะ กุ้งเต้นป่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งเต้นอย่าเพิ่งเต้นตูนเต้นไปก่อนกุ้งยังไม่เต้น
โอ้ยแต่ไง
F4 เหรอ
โอ้โห นี่เอา
ให้พันพันหนึ่งหารสารสี่
เอา
แก๊งชายล้วน
เดี๋ยวถ้าทำมาอย่างนี้ต้องหาร
หารนะ
อันนี้
มาอย่างนี้ต้องหาร
มาเพลงมาเพลงมา music
เฮ้ย กูว่าคนสุดท้ายออกไหม หน้านิ่งเกินอ่ะ
โอ้โหลุงมนเจ๋งเว้ย โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย
วันม่วนในอกในใจวะ
เอ่อ คน คนที่สี่ คนที่สี่ ใครไปบังคับเข้ามา เอามา
เขากำลังขึ้น เขากำลังขึ้น กินไปนานแล้ว
เอาเหรอโอ้โหยโต
ดา
หนูกำลังเลงอยู่ หมอแก้วหมอแก้ว มีห้องนู้นอยู่ หมอดวน หมอดวนหมอดวนหมอพึ่งหมอพึ่งหมอพึ่งแต่
แต่
ไม่รับมุกเหรอ
ตาดี
ดีใช่ไหมดีกว่าตัวเองไหมเออดีกว่าหนู
น้าดวนมีอ่ะ